และลำดับต่อไปนี้นะครับ เราจะมีการได้พบกับน้องอีกคนหนึ่งโอ้โหคนนี้มาแรงทีเดียวนะครับ แฟนคลับเยอะทีเดียว เราจะมีการได้ต้อนรับกับน้องอริสอริสาโอชิไอครับ
เจ้าหมีน้อย เจ้าหมีน้อย สงสัยจะไม่สบายนะเนี่ย ดูซินอนทั้งวันเลย โห ตัวร้อนจังเลย อย่างนี้ต้องกินไอติมแล้วเนี่ย ตัวถึงจะหายร้อนอ่ะ อุ๊ย ลืมไปท่านผู้ชมก็อยู่ด้วย สวัสดีค่ะ เจ้าหมีน้อยตัวเนี้ยอลิสรักมันมากเลย ต้องดูแลมันเป็นพิเศษหน่อย เพราะมาม่าให้มา ตอนที่มาม่าให้มา มาม่าบอกว่า รักอลิสมาก อลิสก็อยากบอกมาม่าว่า รักมาม่าที่สุดในโลกเลย นึกออกแล้ว อลิสจะร้องเพลงนี้ให้กับทุกๆคนดีกว่า ได้ยินเสียงแม่กล่อมนอนเมื่อก่อนนี้ทรา ให้หลับตา ลูกเอ๋ยแม่จะกล่อม ด้วยความรัก จากดวงใจ ของแม่ ฟังดูแล ดังแก้วตาดวงใจ ให้ไออุ่น ลูกยามร้องไห้
กอดด้วยลูกกอดหมีด้วย
เอื้ออาทรเฝ้าคอยสอนสั่ง จวบจนวัน จากเด็กน้อยเป็นผู้ใหญ่แม่สอนใจ ชี้ทางให้ลูกเดิน แม่คนนี้ เฝ้าคอยห่วงห่วง ใจทั้งดวงเห็นลูกเป็นอย่างแม่หวัง แม่ฟูมฟ้า จนลูกเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แม่ตั้งใจ ให้ลูกเป็นเด็กดี อลิสขอมอบบทเพลงพิเศษนี้ให้กับคุณแม่ทุกๆคนที่เป็นกำลังใจของลูกๆนะคะ ให้ไออุ่น ลูกยามร้องไห้ เอื้ออาทรเฝ้าคอยสอนสั่ง จวบจนวัน จากเด็กน้อยเป็นผู้ใหญ่แม่สอนใจ ชี้ทางให้ลูกเดิน แม่คนนี้ เฝ้าคอยห่วงห่วง ใจทั้งดวงเห็นลูกเป็นอย่างแม่หวัง แม่ฟูมฟ้า จนลูกเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แม่ตั้งใจ ให้ลูกเป็นเด็กดี แม่คนนี้ เฝ้าคอยห่วงห่วง ใจทั้งดวงเห็นลูกเป็นอย่างแม่หวัง แม่ฟูมฟ้า จนลูกเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แม่ตั้งใจ ให้ลูกเป็นเด็กดี อบอุ่นดวงใจ รักแม่ ตลอด กาล
น้องอริสอริสาโอชิไอครับ
ห้า